สรุปข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ระหว่างวันที่ 6-10 ธันวาคม 2564 นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคายพร้อมเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติภารกิจภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยเคร่งครัด ดังนี้ วันที่ 7 ธันวาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย มอบหมายนางมยุรา สุขนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และเจ้าหน้าที่ ร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานด้านแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี GLP ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องไกล่เกลี่ย 1 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการดังกล่าว ต่อมาเวลา 8:30 น.นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ร่วมประชุมหารือราชการ เกี่ยวกับการนำคนต่างด้าวมาทำงานกับนายจ้างในประเทศ ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีนางบุปผา พันเพ็ง ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานจัดหางานจังหวัดหนองคาย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ในการนี้นางชโลบล ขจรผดุงกิตติ ผู้ตรวจราชการกรม กรมการจัดหางาน ร่วมในการลงพื้นที่การประชุมหารือราชการดังกล่าว ต่อมาในเวลา 10 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย มอบหมายนางสาวภัทธานิช พิริยพรวรากุล นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ ร่วมประชุมคณะทำงานเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารราชการในจังหวัดให้มีผลสัมฤทธิ์ ครั้งที่ 1/2564 ณ ห้องประชุมปทุมเทวาภิบาล ศาลากลางจังหวัดหนองคาย ชั้น 4 โดยมีนางสาวสิริมา วัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในการประชุม วันที่ 8 ธันวาคม 2564 นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย มอบหมายนางมยุรา สุขนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการและเจ้าหน้าที่ ร่วมอบรมโครงการเสริมสร้างบุคลากรภาครัฐ เพื่อเป็นที่ปรึกษามาตรฐานแรงงานไทย ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องไกล่เกลี่ย 1 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย โดยมีนางวัชรี มากหวาน ผู้ตรวจราชการกรม เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการดังกล่าว และในวันเดียวกันนั้น เวลา 13 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย มอบหมายนายณัฐพล สมอุดม นิติกรปฏิบัติการ เข้าแจ้งความร้องทุกข์นายจ้าง กรณีฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พ.ศ. 2554 ต่อพนักงานสอบสวน ณ สถานีตำรวจภูธรโพนพิสัย อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ต่อมาเวลา 14 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย มอบหมายนายเกษม ศรีโย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมสัมมนาออนไลน์เปิดตัว Human Trafficking Awareness for First Responders e-Learning ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ จัดโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับหน่วยงานกิจการพรมแดนแห่งราชอาณาจักร UK Border Force วันที่ 9 ธันวาคม 2564 เวลา 8:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ดำเนินโครงการประชุมชี้แจง เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยให้แก่เครือข่ายแรงงานนอกระบบจังหวัดหนองคาย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยในการทำงานสำหรับแรงงานนอกระบบ โดยประสานงานร่วมกับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดหนองคาย และสำนักงานแรงงานจังหวัดหนองคาย ณ ที่ทำการกลุ่มแปลงใหญ่อ้อย โรงงานตำบลหนองนาง ตำบลหนองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย และในวันเดียวกันนั้น เวลา 9 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดหนองคาย ครั้งที่ 4/2564 และรับชมการถ่ายทอดสดการประกาศเจตนารมณ์ เนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ภายใต้แนวคิด Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต ของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ณ ห้องประชุมปทุมเทวาภิบาล ศาลากลางจังหวัดหนองคายชั้น 4 โดยมีนายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในการประชุมดังกล่าว ต่อมาเวลา 13:30 น.นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ครั้งที่ 9/2564 ณ ห้องประชุมปทุมเทวาภิบาล ศาลากลางจังหวัดหนองคายชั้น 4 โดยมีนายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในการประชุมดังกล่าว ก่อนจากกันในวันนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารในแวดวงแรงงาน กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ช่วยแก้ช่วยสร้างให้ความเป็นธรรมได้ก้าวไกล เทพองค์ขวางก็คือนายจ้าง